ขอโปรดเมตตาอนุเคราะห์แสดงพระธรรมเทศนาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายรับฟังด้วยเถิด
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยที่มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอถวายความเคารพแด่พระอาจารย์มหาสมโภชสุเมโธ ขออนุญาตพระเถรานุเถระเพื่อสาธมิทุกท่านกล่าวธรรมพระวินัย ขอเชิญคุณโยมนั่งตามสบาย ก็ครั้งที่แล้วอาตมาก็ได้ติด เรื่องของ ศีลข้อ 7 ก็ขอเกริ่นก่อนโยมก็อาตมาที่เคยได้พูดไปเนี่ย ก็นัจจะคีตะ วาทิตะ คือ3ตัวนี้โยมก็จะแบ่งออกมานัจจะคือการฟ้อนเต้นหรือรำ ที่แปลนะ 2 คีตะคือการขับหรือร้องหรือทำเสียงให้บรรเลงเพลินไปกับอารมณ์ 3 วาทิตะ วาทิตะเนี่ยคือการเล่น เครื่องดนตรีโยมแม้แต่ตีโต๊ะนะตีโต๊ะเป็นจังหวะเคาะเป็นจังหวะเคาะชามเคาะสังกะสีเนี่ยก็เป็นจังหวะก็ถือว่าเป็นเครื่องดนตรีเหมือนกันนะ ส่วนวันนี้อาตมาจะมาพูดถึงตัวต่อไป นัจจคีตะ วาทิตะ ทิโสทัสสนา วิสุทธัสนาเนี่ยคือการดูฟัง อ่าน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ ถ้าสมัยนี้ถ้าเราเปรียบตรงๆเลยโยมเหมือนการดูทีวี การดูโทรศัพท์โทรศัพท์เดี๋ยวนี้มีอะไรโยม YouTube รู้จัก YouTube ไหมปูหงรู้จัก YouTube ไหม ปูหง ปูหง รู้จัก YouTube ไหม YouTube รู้จักนะ YouTube เนี่ย เหมือนเรา ไปเสพอารมณ์ตรงนั้นไปดูนะ เปิด YouTube ดูอะไร บางคนก็ดูบอล เดี๋ยวนี้มีบอลถ่ายทอดสด บางคนก็ไปดู คอนเสิร์ต บางคนก็ดู ละคร แล้วก็เสพมา เสพอารมณ์ ถามตัวอาตมาเนี่ยอาตมาเคยดูโยมเคยดูนะ ไม่ว่าละคร สมัยนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าเป็น ยูทูบเบอร์ก็จะมีการ เอาโทรศัพท์เนี่ยไปถ่ายตามสิ่งที่ตัวเองได้กระทำหรือทำเป็นคอนเทนต์สร้างขึ้นมาให้เรามีความบันเทิง ซึ่ง ถ้าเราลองสังเกตตัวเรานะ อกุศล3ตัวในโยมโลภะโทสะโมหะมันเกิดขึ้นกับเรานะ โลภะเนี่ยอยากได้ โอ้โหถ้าเปิด YouTube นะเด็กสมัยนี้นะ บางคนก็ ขับรถคันละเป็น10ล้าน20ล้านนะแลมโบ GTR ก็ ชอบโลภะมันเกิดภายในใจ 2 โทสะ โยม เราดูกีฬา เอาง่ายๆยกตัวอย่างมวย ต่อยกัน ต่อยรู้สึกสะใจชอบโยมตรงสะใจตรงนั้นเป็นโทสะแล้ว เกิดแล้ว 3 โมหะ โมหะก็เราก็ไปดูหลงในละครก็ได้โยมละคร หลงอย่างเช่นตัวร้าย ตบนางเอกเราก็เพลินไปโอ้โห ทำไมมันตบได้อย่างนี้มันเล่นร้ายจนเราถึงอารมณ์เนี่ยโยม 3 ตัวนี้มันเกิดขึ้นกับเราเลยนะ 3 ตัวเนี้ย หรือเด็กสมัยเนี้ยเรายกตัวอย่างง่ายๆโยม อาตมาก็เป็นโยม เกม ติดเกม ตรงนี้ก็เกี่ยวนะเป็น ข้อนี้เหมือนกัน การเล่นเกมในโยมเป็นการเพลินเป็นการความสร้างบันเทิงเป็นการสร้างอกุศลในใจเราได้เลยนะ ลองคิดสภาพ ว่าเราเล่นเกมไปเนี่ยอะไรมันเกิดบ้างหนึ่ง อกุศล3ตัวเกิดแน่นอน อยากจะชนะเขา บางทีบางอย่างแพ้อารมณ์เสียเปิดไมค์ด่าเขา หรือสุดท้ายก็หลงโยมหลงตัวเองว่าเก่งว่าแข็งแกร่ง ว่าเป็นอันดับหนึ่ง แต่พอได้มาบวชมาเรียนเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรคงทนนะโยมที่หนึ่ง มันก็ย่อมต้องเปลี่ยนมือไป เมื่อที่หนึ่งเปลี่ยนมือโยมเกมบางเกมเนี่ย ก็ต้อง10 ปี 20 ปี มันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องปิดตัวลง ก็เหมือนละครโยมมันต้องมีตอนจบไม่มีอะไรที่อยู่ยืนนาน ไม่มีอะไรที่อยู่ยืนนาน นี่ตรงนี้มันจะสอนให้เราไม่เพลิดเพลินกับตัวกามคุณทั้งหลาย แล้วก็มาขออีกตัวหนึ่งก็คือมาลามาลาที่นี้แปลว่าดอกไม้ ดอกไม้ใครๆก็ชอบโยมสีสันมันสวย สวยไหมผู้หง สวยนะชอบไหมชอบ กลิ่นมันหอมบางคนก็ชอบดอกมะลิใส่กับข้าวใส่ตักบาตรแต่เช้าก็หอม คือที่ยกตัวอย่างตรงนี้มาคือบางคน หรือคนส่วนใหญ่เนี่ย จะหลงในดอกไม้คือหลงสี หลงกลิ่นหลงในรูปลักษณ์ หลง กันว่า ดอกกุหลาบเนี่ย แทนสื่อความรัก ก็จะไปเฟ้นหามาจะลำบากขนาดไหนจะเป็นทุกข์ขนาดไหนก็ หามาโยมแม้แต่บางคนนะ โอ้โหวันแม่ดอกมะลิกราบเท้าโยมให้วันเดียว วันเดียวนะที่เหลือก็แม่ขอตั้งหน่อยไปแล้วอาตมาเคยเป็นอย่างนั้นโยม <laughs> พูดได้ถ้าเคยเป็นอย่างนั้น ซึ่งเราหลงไปกับคำว่า มนุษย์เราสมมุติขึ้นมา สมมุติหรือบัญญัติขึ้นมาว่าเนี่ย สิ่งที่เราเรียกกันแทนนะ แทนความนับถือแทนความรัก บางคนก็โยม บูชาพระ ก็ไม่รู้จะเอาดอกไม้ที่ไหนโยม ขโมยของวัดนี่แหละโยมบูชาพระเหมือนกันหยิบของวัดเป็นบุญหรือเป็นบาป มันเป็นบาปตอนลักขโมยนะแต่มาถวายพระมันเป็นบุญมันเป็นคนละช่วงกัน เป็นคนละช่วงกัน เราหลงไปกับบัญญัติหลงไปกับสิ่งต่างๆที่เขาได้ บัญญัติขึ้นมา แม้แต่ชื่อของเราแม้แต่ตัวของเราเราก็ยังคิดเลยว่าเนี่ยคือตัวเรา ลองถามหน่อย ว่าอะไรมั่งที่เป็นตัวเรา เราลองตัดแขนทิ้งดิตัดขาดิ จะเป็นแขนหลวงพี่แซกเหมือนเดิมไหมโยมไม่เป็นนะ ตัดขาทิ้งเป็นขาหลวงพี่แซกเหมือนเดิมไหมไม่เหมือนเดิมนะ เขาก็มีคำบรรยายขึ้นมาใหม่ว่าเป็นขาขาดแขนขาดขึ้นมา ถูกไหม ขาขาดแขนขาดขึ้นมา แม้แต่ลูกเรา ลูกของเรา ลูกของเราเกิดขึ้นมาเนี่ย เกิดขึ้นมา เราก็คิดว่าเป็นของเราเป็นลูกของเรา เราก็หยิบยก ว่าต้องทำตามสิ่งที่เราคิดตลอด แต่โยมลืมไปหรือเปล่าว่าชีวิตใครชีวิตมัน เราไม่สามารถบังคับชีวิตของใครได้ ขนาดชีวิตเราเนี่ยเรายังไม่อยากถูกบังคับเลย แล้วทำไมจะให้บังคับชีวิตคนอื่น เป็นเหมือนอย่างที่เราต้องการไป เป็นไปไม่ได้ ก็ ขอฝากให้คุณโยมคิดไว้ว่า เราเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยโยม ก็ ทำถูกแล้วทำดีแล้วที่สร้างกุศล แล้วก็ น้อมนำธรรมะไม่ว่าจะพระใหม่หรือพระเก่าโยม เขาก็ตั้งใจหามาให้เราฟังเทศน์ฟังธรรม แม้เขาจะพูดไม่เก่งมั่งหรือ พูดเราฟังไม่รู้เรื่องมั่งให้เราคิดไว้ว่าเราเหมือนหิน พระเขาเหมือนมีด ค่อยๆรับคมไปคมคมไปอย่างอาตมาโยมอาตมาก็ไม่ใช่ว่าคนเก่งมาตั้งแต่เริ่มแต่เกิด ก็ต้องมีหัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักวันหนึ่งอาตมาเชื่อว่าพระใหม่ๆหรือพระองค์ที่ได้ฝึกฝนเนี่ยโยม อนาคตเขาก็ต้องเก่งขึ้นตามลำดับก็สุดท้ายนี้อาตมาภาพก็ขอให้คุณโยมนั้นมีความสุขความเจริญขอให้คิดสิ่งใดสมปรารถนาขอให้พุทธังปกป้องธรรมังรักษาสังฆังแคล้วคลาดทุกคนทุกท่านเถิด สัพพิติโยวิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขิติคายุโกภวะอภิวาชนะสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏทันติอายุวันโนสุขังภารัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง สุปฏิปันโน